กูมั่นใจนะว่าเป็นแล้วนะ
เอาถือถือ
อันนี้เอาเอามันมั่นได้นะ
เป๋านี่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ฮัลโหล
จะดำหน้านะ
สบายดีเด้อสบายดีทุกๆคน
มาได้สิพาไปเอาปากกา
เป็นหยังแล้วมามักเป่าผืนหนูจะเลือกคนอื่นจะละเอียดละ เป็นแต่พอละหูซ้ำได้นะไม่ละพ่อแต่ละนอก็ได้เป่าผืนคนเขาบทสนคนจะแนงเป็นไทยเอาละเข้าไปใช้แล้วใช้สีตีไข่ว่าเฮาติเสียให้ให้เติมตื่นเติมไปจนหูออกตาศูนย์ลายแล้วพ่อยากเตะป่าว่าใจมายากนะย่ำเท่ายังนอ
โอ้
ระบือละหูดีแต่ละนอ
แม่น
ระบือละหูดีแต่ละนอมาพ่อจะนอจะมาเว้าเรื่องคน
แม่น อย่ามาเผาพื้นฉัน วาย
ไปจวดจ้าเราจะไปไหนเจ้าคะ
เอามาคอ
เราจะไปเอามาขอกัน
ไปเอามาพ่อแต่ก็เบิร์ดเลยจ้ะ
หักมาหลาย
มาเบิร์ดจ้ะ
อะไรคือสิเบิร์ด
นะครับซาเล้งมาเธอ
รักเป็นเลยจ้า
โอ้
โอ้ยว่างหันก็แก้เขามาหมองโค้งนี่พอดีเจงขี่มอไซค์เขาน่ะก็เกือบลงนี่เจงก็เกือบลงหัน
นี่
เจ้าอย่าเลื่อยโค้งไหน
นี่เด้ อันนี้คือโค้งคนใดโค้งอัมราได้
เกือบจากโค้งอมรา
โค้งอัมรา โอ้ยเดี๋ยวจับดีๆนะข้างนะ อีน้อยสุดยอดพ่อแน่
โอ้ย แกค่อยได้สิ
ขนาด ขนาดที่ตุ้ยครับกูก็ยังห้องไว้ไว้ มันแหงกับ นะครับบอกก็ตากันมันพาลงไป หาเกียร์หาคะแนนไป โอ้ ต้นไหนต้นไหนต้นทางนะ ว่าเป็นต้นนี้หรอ
ตามไปเบิ่งน้ำกันว่ามันจะได้เยอะบ่พี่น้องเอ๋ย
ยาวไปยาวไปสามคนก็ยาวไปบอบอก็ยาวไปงัวงัว ยังงัว น้อยมันไม่แน่กี่บ้า โอ้
ขอโทษนะ
ย โอ้ย เสียวดิ รถไม่นะอีน้อย้
โอ ย
มันก็มี
แม่เสียโอ้โอ้ย
โอ้
โอ้ โอ้
มันบ่มีเม
โอ้ โอ้ยพี่น้อง ข่อยใจหายใจคว่ำเบิด โอ้ยโอ้ยข่อยใจหายเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่เสียว พี่น้อง
โอ้ยเป็นโทษละสู
อีนี่เขาสิคิดค่ารถอีเท่าไหร่
โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมาดีนะ
บ่อายก็มาเสือกเจ้า
มันบ่มีเบรกรถนะ
อายายมาฟังเนี่ยยายไหลรถมาเสือก
กูย่านรถมันพอดีอะ
โอ้ยเมื่อกี้เกือบ <laughs> เกือบตัดรถหน้า
มันก็บ่มีเบรก
รถเกือบตัดหน้ารถ
โอ้ยขามึงบ่ได้อันนั้นบ่
บ่เป็นหยังบ่ขาน่ะ แม่เสี่ยวเกือบสามไดเมื่อกี้นี่
มันบ่มีสี
บ่ไปแล้ว งู เออบ่ไปค่ะ
แต่
โอ้
ไม่กินนะคะ
บ่กินเลยเด้อมาข้อบ่กินเลยเด้อ
ไม่ไปค่ะไปไม่ฮอนแล้ว รถบ่มีเบรกก็ขี่มา อีดีบ้า ว้าว บ่มีอะไรน่ะ
มึงครับมึง
มีนะเบรกนั่นดิ
ไหน
โอ้ย มันอยู่ข้างนี้เบรกนั่นมันไม่ได้อยู่ข้างซ้าย
โอ้ย
ฮะ
ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมาเกือบตายหมู่
ฮะ
ยังน้อย
บ่ได้เจ็บเพราะตกใจ
แต่แกะเนาะ
มึงครับมึงนั่น
ผาดคอไปเนาะ
มึงครับบ่เป็นบ่
เป็น
นี่ไป
ซาเล้งอ่ะนะ โอ๊ย ขากลับแกก็ค่อยครับไปไปเจ้านั่นแหละครับแกก็ค่อยครับ
เลยบ่ได้แตก
อืม
โอ้ย เออบ่กินก็ยากว่าบ่บ่ปล่อยบ่ปล่อย
อืมไปจนหัก
บ่ปล่อยแล้ว กลับบ้านก่อนบ่ไหวแล้ว เป็นโทษค่ะอันนี้อันค่าป้าย
โอ้ยแล้ว บอก มันจะเริ่มมาเชื่อง
ห้อยแล้วออกมาประเทศรถเขา
เลยโค้ง
บ่นะบักเจ้าเราบ่ได้ขวดบ่ขา
<laughs> บ่เป็นหยังว่าขานั่น
เนาะ
เออ โอ้ยเนาะ
กูพี่
อืม
ห่วงแต่มึงกูพี่
ใส่เธอน่ะ
เขียว
อืม
จะไปถือยัง
เฮ้ย
ดีนะน้ำมาจับบ่ขวด
คันบ่ขาป้ายเหรอพี่น้องก็บ่เป็นหยังอีกคันบ่ขาป้าย รถก็มาพอดีอยู่นะสู
หนีรถผัดมาเข้ามุมนี่ เจ้าบ่เห็นบ่รถกับรถรถใหญ่มากเมื่อกี้นี่นะ
โอ้ย
ไปบ่ไปเลยเด้อ้คือมาข้อบ่ไปเลยเด้อมึง
โอ ยไปไปบ่ไปเลยซะบ่
นอนพักผ่อน
อืมไป
จูงเอาบ่
ไปจูงกะจูงซะไป
มันจะปลอดภัยเนาะ
อืม จูงนั่นแหละ
อ่านอ่านไป
อุกอ่างทางใจ
เห็นอยู่ตัวรถมานะเพิ่นเพิ่นเปิดกล้องเหมาะ ฮอตฮอตฮอตสลูสลูมานะ
บ่ได้ปิด
ฮะ
เว็บฟีด <laughs>
แม่นเหรอ
อืม
ว่าสิจูงกับว่ากูสิทักหวย
โอ้ยกะตังว่า
จับจับจับ
อุตส่าห์สิได้ว่าสิได้กินมะขอ
มึงก็ตัดเนี่ยหกโต๊ะภาษามันเป็นลางน้อยเนาะ
เออ
อ๋อ
บ่ไปแล้วเช้าได้หาปีหาไป
ทำมันก็โว้ย นั่นมันโค้งลีลอโค้งศอกงอย มันจะรู้ไปพลดมาเว้ย แล้วมึงหักกูหักไปไส บัดน่ะเพิ่นว่ากูขับเป็นแล้วกูขับแพงแล้วว่าสั่น
อืม
มันกลัวมันบ่มีเบรกมึงจะลองเหยียบเบรกดู นั่น
บ่มี
ก็เบรกก็เบียบ
มึงเหยียบแต่เหยียบแห้ง
เหยียบคักเหยียบแน่โพด
โอ้ย
บริษัทแตก
เช้าเด้อเช้าเด้อบัดนี้บ่ต้องกินมันดอก ไปหากินอย่างอื่นพุ่นไป
มือหน้ายังไปไม่
เออ มื้อ
โอ้ย
มื้ออื่นเช้านี่ต้อง
มาหอดครึ่งทางเลย
ๆยากเหรอ
โอ้ยมาเปลี่ยนชุดกัน มาเปลี่ยนชุดกัน
มื้อ
พารถเข้าหัว
ว่ากูไม่ใจเกียร์ มามากลับมากินสมบกม่วงพุ่นละ
แต่ว่าพอแท้จะนั่นแล้ว
จนแซ่บบ่กินดับข้อนะ
สบายดีพี่น้อง
บ่แซ่บ
ปรุงทั้งปลาแดกปลาซิว
เฮ้ยบ้านหลายๆเงินตะตูนมันเรา
หึ
แต่ของแอนบ่ได้เชื่อกัน
เพื่อเต็มชื่อน่ะ
ขอ
สองร้อยเนาะเขตอนาคอมันได้กระตุกขาวของเราเอาซื้อไปน่ะ
ขอยบ่ ก็ได้ก็ได้ก็กินเจียวพงก็ได้
บัดเฮาสองร้อยมันฮอด
เอ้ยมาก่อน
เออ
หอมหมกเวียดมันใส่ขวดแก้วได้ใส่
ผู้สมจนหาว
กลัวไม่ขาดอะไรก็
ใส่ขวดแก้ว เงินหมกเวียดเห็นอยู่บัด
แผลเก่ายังไม่หายแผลใหม่มาแล้ว
เออเราซื้อมาเนี่ยเห็นบ่
มาดูนั่น
เราซื้อมาเรา
แต่ตัวขวดแก้วง่ายๆน่ะเต็มแก้ว
โอ้ย
มันสีแซ่บในเด้
เงินเขาบอกลือนำสิอยู่ในพุ่งมันนั่นเด้
ทางกินเดี๋ยวลองลง
แต่เพิ่นขายสี่สิบห้าตอนนั้นอยู่ในพุ่งมันออกอยู่
แต่ว่า
ไอ้ยังมันตูมลงรถบ่เป็นอะไรนี่นะฮะ
ของเวียดห้าสิบแต่เต็มแก้วเป็นฮอดบาท
บ่ได้ตูม
เฮ็ดอะไรจ้ะ
สบายดีเด้อ
การรถนะมันฮอดแยกแล้ว ฮอดแยกแล้วรถเขาขี่ก่ายปึ๊ดไปแล้วนี่
อืม
ที่จริงนะนางน่ะก็ยังห่างอยู่กับ
และแงะ
ตื่น
อันมองอันนั้นนั่น
สุดท้ายน่ะตื่นเขา
อืม
ถ้าตื่นรถนั่นเอาเอากูสิเลี้ยวไปทางไหนพะบะ
เออ
หักลงมาทางข้างวัด
พอมันโค้งมาบัดเดียวได้รถแต่นะฮะ
ในทะเล
เบรกนะแม่เบรกนะแม่
ทะเลมันเป็นยังบ่
เบรกบ่อยู่นางว่าจากนางเหยียบทางใดแล้วยันนางตื่นเลยนางเหยียบข้าง
เอ
เออ
อัน
อ
เหยียบ
เขารีดเขา
แห้งทะเล
เหยียบขาเกียร์มันนี้มันดอกเหยียบเบรก
เกียร์พี่
มันได้สิอยู่
ตายเนาะไปเท่านี้
มันก็เลย
มันแห้งก็ว่างได้แล้วไปเหยียบขาเกียร์มันนะ
ลักป้ายเบรกจ้ะ
โอ้
ขยับถ้าแม่นว่าขี่ไว้บ่ได้สะล้อนั่น
เดี๋ยวบุกระเด็นมาใส่
มันสิแห้งออก
นั่นแล้วเขาจึงว่าอุบัติเหตุเกิดได้ทุก
ตัวเอง
อยู่ดีๆก็แล่น
เวลา
ไปตก
ไปเข้าเดียว
ดีนะบุกเบรก
ตะลอย
เออ
เฮาและนั่งหมอเฮาเอ้าสิเบรกก็บ่เบรก
คือมาไว้
เอามันละฮอด
บัดนี้ปัดลู่อัดไป
พ่ออยู่บ่
โอ้ยเนาะ
ไปเสียขวัญนี่แหละครับ
เออแล้วก็เลยบ่ไปนะคะบ่ได้ไปต่อเด้อ
ห่วย
อ่าเสียขวัญ
ว่าไปอีกจะ
ไปต่อปัญญา
อืม
น่าจะได้ว่าคันยังคืนไปอีกจะน่าไปตกก็ข้ออีกแล้วมัน
ได้เนาะหูจักว่าสังหรณ์ยังยังสิพากันไปต่อเขาบ่
เออ
ลางเหตุแหละ
ว่าอีกได้เนาะมันเป็นมาปะเนาะ
มันมันสัญญาณเตือนแล้ว
กลับมา
เออ
อืม
สัญญาณเตือนระยานว่านี่
ตัวเองก็คิดอยู่ เอ้ากูจะพาขึ้นข้อเยอะ
คอยค่อยขึ้นก็เอาอันนั้นไหนบันไดเขาบอกเจอนั่นไหน
ลืมบอกเจซีอย่าบอกนะจะไปขึ้นก็ข้ออีกตัวเองว่านะคิดอยู่เรียนน้ำกรดตัวเองอยู่ในน้องจานะ
บันไดขึ้นอันเสาไฟเขาน่ะ เอาไปแล้วใกล้ถึงผู้ที่หอดง่าโลดแล้วบอกพาน่ะขึ้นก็เก็บ
คือว่าเห็นอีกเทื่อหนึ่งขึ้นกกม่วงบ่
บอก
อันจะไปปีนโอ้บ่ไหวดอก
หาขึ้นโลเลยดิ
บ่เดี๋ยวนี้บ่นะคะตั้งแต่กับประแจะนี่
แสดงว่าคันได้มันยาวตกงานมันอยู่
หอดง่าคันใดจริงน่ะ
สิขึ้นอย่างน้อยหนึงก็ย่านแล้วค่ะ
ผู้ที่หอดง่าโลด
เธอซองมาคือว่า
นี่มันยัง
บอกพามันก็ไต่ไปเรื่อยๆแล้วก็จับ
เห็นไปขึ้นก็ม่วงใช่
ไผข่อยนะ
ง่าแขนกันเลย
ฝนตกบ่
เออ
เอามาล่าเพิ่นบ่ยอมขึ้นบันไดเพิ่นปีนเก่ง
ใช่มันก็ตกตั้งแต่ตกกม่วงแล้วอืม
ฝนตกแดดตก
บ่เจ้ามีเธอซองอีกเจ้า
อืม
โอ้ตก
ไปขึ้น
โอ้ยตก
โลดเออ
ใส่ระบุ
แห้งๆกูสิบ่นี้กูนั่งแข้งอยู่นี่
อืม
แห่งแห่งเบิ่งในโทรศัพท์กับ
จนเปียก
บ่ได้ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
มือแรงนี่ไดอีกรอบหนึงคนน่ะสิมา
ขึ้นกระสั้นแล้ว
โอ้ยให้มันมาบักเนี่ยเออ
อันเบิ่งในโทรศัพท์น่ะ
แข้งมันโลดนะนี่นะ
คันแข้งเปียกก็ใช้แต่เนาะ
มันบ่เชื่อก็ยา
ยั่วมันโลดนี่นะ
มันเว้า
เอาเมื่อคืนนี่นะบ้านโมงอะโต
มันกระตกอยู่กระตกซ้ำนี่แล้วแล้ว
เออ
มาคือดำน้าเซล
ดำน้ำมือเดียวแล้วน้องวันยังอีกสองธงพี่น้องเอ้ย
พอดีสาบานน้ำบ่ตายแล้วมันคันว่าบ่ตกก็บ่ตกอยู่
ขอบไปเด้
แล้วน้ำแล้วก้า
อ ขอบไปทุกคนที่มาซอย
ขอบคุณค่ะ ทุกจ้า คิวต่อไปของไผบัดนี้
โอ้ยมันสิมีของไผ
บ่มีของไผ
มันก็ต้องเยื่องกันแล้ว
อะไรของเยลีกับสิสูบน้ำสก้ามือแรงนี่
ปีนี้ ปีนี้พ่อใหญ่เลื่อนแม่ใหญ่มาแหกก้อนหมู่เนาะทงนี่
เออ
คือว่าเห็นฉีดยา
ดำก้อนกับไรกี้อ่อนดอกไล่งัวอยู่ว่าสั่น จำเฝ้าก้า
มันบ่ตะบ่นั่นได้เจ้าใส่
ฉีดและ
ที่เมื่อกี้
ฉีดแล้วแล้วไปสูบน้ำใส่
บ้านเพิ่นน่ะยังบ่ทันได้ผูกงัวได้พี่น้อง
เจ้ามืออื่นมือ
ดำหน้าแล้วหาเพิ่นยังบ่ทันได้ประกาศผูกงัวบ่พยาบาลบ่ทันประกาศบ่
ไปฉีด
เอาบ่สิก็เพราะ
ส่วนบ้านข้าพเจ้านะตั้งแต่
แล้วแต่เห็นดี
เดือนก่อนพวกเขาเจ้าผูกแล้ว
ของฉีดยาเขาก็ยาบางที่
เพราะว่าในบ้านมันมีแต่หน้าวานเด้
มันบ่ได้กินยำ
ก็เลยผูกเร็ว อันใด
บกในยามกลางคืน
ยามกลางคืน
โอ้ย
แค่เบิดแสงแดด
มียาทา
ใกล้สิ
ปวดนิดหน่อย
มาเด้
อืมมัน
ตอนนี้มันลงลี่
ใจปวด
เด้นี่คอยนะจ้าคอยไปถืออีหยัง
จัก
มีแต่ทามันเอาเอี่ยมแล้วมึงเป็นอะไรมึงอันน้ำบักจับขวบมึงอยู่ว่าบ่เหรอ บัดเบิ่งตัวเอง
เอาเสือดำดาดีคนแรงแต่ก็หาหวาน
เจ็บมองนี่กับนี่
ท่านกับยามมื้อเช้านั่นแต่
เบิ่งคอยนะคือเน็ตเน็ตใบแท้ของเติมสองมื้อหนึ่งมื้อที่สามมื้อนี่
มันเป็นอะไร
เบิดละมื้อที่สามเลย
เออผู้มือมันบ่ได้ให้ลายได
ยายรวยเติมสิบพันกีบเป็นจังไดจีมือหามือ
เออ
เก่าได้อีไหน
มันบ่ได้
รวย
โอ้ยเขาขี้อ่ะ
แต่เขาเบิ่งคะแนนมานั่นเขาเติมคะแนนนะคือผมมอนเติมไปก่อนนะคะแนนมันอยู่ในโทรศัพท์ตัวนี้เขาเติมมามันจะมีคะแนนอยู่ มันว่าเติมได้หลายรอบผมมอน
ให้เบิ่งเงินบ่นี่ให้เบิ่งเงิน
จะบอกผู้เป็นว่าสิทาบักมอน
มันเฮ็ดไปก่อนนะเงินเขาเบิกกับไปมันเฮ็ดหามันก็เฮ็ดหาผมก็เล่นได้เฉย
สองพันกี่
มันของเจ้ายังเติมไปสองสามเทื่อบ่ได้ลงคะแนนหลาย
ล้านนะเจ้าดาตามัน
ของมันน่ะเอาเรื่อยเบิดแล้ว
สองพันกี่
ดูของข่อยมันมีคะแนน
จังแล้วกันบ่เติมดู
โอ้ยข่อยน่ะจะลืมจะมาเติม
ว่าบ่ได้เติมบ่ได้เติม
บ่เบิ่งดู เบิ่งซอยนะ
เติมในแอปแล้วมันเสีย
เบิ่งคะแนนมันก่อนถ้ามีคะแนนคะแนนมัน
เรามา โทรศัพท์เสียง
โทรศัพท์ไผดัง
วันเติมบัตรคือกันคะแนนมันก็ดี
ดังอยู่พุ่น
วันบ่ตั้ง
มึงวรุณ
ห้องวัน นั่นเด้น่ะ
ดีในคากล้อง
นะคะมันน่ะ
บ่แม่น
ของเสี่ยวพุ่นบ่อยู่พุ่น
โอ้เสียงมันใกล้ๆของเขาเนี่ย
ของเจ้าวันมันก็บอกชื่อรถผู้นั้นโทรมาผู้นี้โทรมามันบ่ได้ดังกระแล่งกระแล่งนั่นนี่อำมาลาบาดิอำมาลาโทรมากันบอกว่า
คันชาร์จคันชาร์จแบตมันจะชาร์จอะไรหนักหนามัน
มันเป็นแอปหยัง
ถ้าเบิดมันก็ว่าสากแบตอีกแล้วจ้ามันก็ว่า
มันเตือนตลอดเลย
ชาร์จ
ไปคนชมคน
เสียบแบตจึ๊บเข้าไปชาร์จอะไรหนักหนา
เดี๋ยวกูเจ็บตัวบ่ไหว
ถ้าเขาบอกมอนโทรมาก็ว่าชิมอนพรชัย
บอกชื่อเด้
รายละเอียด
คะแนนกับใครเนี่ยเนาะ
ถ้าน้องทำโทรไปกะมันก็ว่าเออ
ก็จะคุยใหญ่
ไอติมน้องทำมันก็ว่าแหละ
คันผู้บ่ฮู้ เบอร์แปลกๆมากก็ก็ฮู้บ่
มันก็ชื่อว่าเบอร์แปดสิ
เบอร์ใครไม่รู้แปลก
เออ
เบอร์แปลกๆมันก็บอกว่าอันไม่ทราบชื่อผู้โทรมันว่า
ๆอ๋อ
บัดนี้ก็เคยกลุ่มตามซีรีส์มีผัวมีผัวหรือยังมันบ่บอก
เงียบไปเลย
อยากมีผัวนะ มาที่นี่ก็อยากได้ผัวอีก
มันบอกว่าเอาน้ำสิบัด
ก็ตากหักล้มเป็นวิ่งเป็นเวียนมากินใจสมใจแจวหมายความว่าเราได้อย่าลือบอกไป
พอใหญ่เริ่มไปประจำหน้าทองพุ่นแล้วบอก
เออไฟควันกุ้มกุ้ม
ซุ้มให้
มันหมักมันนะใช่เดี๋ยว
ไปต้องกุ้งที่พ่อพ่อไผ่ใส่
ทำมันแรงก็ถือว่าถ้าอันเฮ็ดงาน
มันหลายปีแล้วพี่เนาะ
ทำบ่แรงก็ได้
สมแห้ง
มันทมคือดินทมน้ำ
สมแบบเลย
จูดป่าได้มันจังแปลนผัก
สรุปไม่ได้กินได้อค่ะพี่น้องไม่ได้กินมะข้อค่ะกลับมากินบักม่วง
ตะวัน
สาวันค่ะ เรื่องของเรื่อง เอา
เออไปเบิ่งคืน
เอาป้าย เอาป้ายบ้านเป็นเบรกนะคะ
เดี๋ยวเบิ่งหา
ตกใจ ตกใจรถเข้าผ่าน
เก็บไหล
โอเคละพี่น้องค่ะ บรรยากาศไปซ้ำนี้เลยค่ะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าประกันขอบขอบคุณมาสุขทุกคนเข้ามาเบิ่งมาชมสวัสดีนะครับ
ใจ ทั้งสองคนเลยที่มาซอยดำนา
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ว่าเสร็จแล้วประกาศ